สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมนะครับในสุดสัปดาห์วันนี้ก็วันศุกร์นะเป็นการแข่งขัน MotoGP ที่สนามสุดท้ายวาเลนเซียในสเปนนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ว่างที่สะดวกก็ไปรับชมกันได้สปอร์ตทีวี2 TNT Sport 2ถ่ายทอดสดตรงนั้นนะฮะไม่มีฟอร์มูล่าวันนะครับในสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวลาสเวกัสจะเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ1สัปดาห์ถัดจากนี้ไปก็เตรียมตัวกันไว้ให้ดีสำหรับ 3 สนามสุดท้ายที่เหลืออยู่เข้มข้นเหลือเกินนะครับกับส่วนต่างคะแนนที่เรียกว่ายังไม่ได้ขาดลอยเนี่ย3คนได้ลุ้นฮะเวอร์สตัปเปนนะครับวันนี้ก็จะคุยเรื่องราวของเขานั่นแหละในจั่วหัวมาแล้วก็จะมีประเด็นต่างๆเนี่ยนำมาเล่านะครับสลับกันไป 2-3 เรื่องกันเนาะ เวอร์สตัปเปนเองก็จะตามหลังแลนโดนอริสอยู่ 49 แต้มนะครับตอนนี้โอเคแหละก็มีลุ้นห่างๆ แต่นะฮะกับ 83 84 แต้มเนี่ย ที่เหลือได้ชิงกันเนี่ยนะครับ3สนามจะมี sprint ด้วยเนี่ยนะที่กาตาร์ ก็ถือว่าเอาละนะครับแฟนๆของเขาก็ลุ้นกันไปว่าจะมีเซอร์ไพรส์มีปาฏิหาริย์ในช่วงท้ายเกมกันไหมนะฮะ หยิบยกเรื่องราวของเขามาเปิดหัวเล่าเพราะว่าไปคุยไปน่าจะไปออกรายการที่ท้องถิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนั้นแหละครับ เรื่องของ เหตุการณ์ที่มันเป็นประเด็นดราม่ากับจอร์จ รัสเซลนะครับจนเป็น Talk of the Town เนี่ยกันอยู่นานเลย ที่สเปนนะฮะกับการที่เรียกว่าเป็นจุดเดือดที่ไปปะทะกันจนนำมาซึ่งบทลงโทษ นะครับในตอนนั้นนะแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันหนักหน่วงถึงสิ่งที่เกิดขึ้น นะฮะเวอร์สตัปเปนก็ออก มาพูดถึงนะครับออกมายอมรับเป็นข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วก็ จะเรียนรู้นะครับจาก ข้อผิดพลาดตรงนี้นะครับในการที่จะป้องกันยับยั้งไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ในตรงนี้แบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต แม้ว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ก็ตาม เป็นเรื่องราวที่เขาย้อนให้ฟังนะครับว่า ถ้าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักคงเป็นตรงนี้จริงๆก็ยอมรับจริงๆนะฮะ ยอมรับตรงนี้แต่โดยดี คือจุดเดือดมันมาอยู่ตรงที่ว่าทีมเนี่ยมีคำสั่งให้เขาคืนอันดับคืนตำแหน่งให้กับรัสเซล นี่ครับเจ้าตัวย้อนให้ฟังว่าเป็นจุดเดือดจริงๆ พอทีมบอกมาแบบนี้นะก็ฟิลขาดเลย เรื่องนี้มันสอนอะไรเราฮะมันทำให้เราได้เข้าใจว่า แม้ว่าเวอร์สตัปเปนจะผ่าน เหตุการณ์ต่างๆมากมายมาในชีวิตการเป็นนักแข่ง F1 ของเขาผ่านความผิดหวังความล้มเหลวมาจนกลายเป็นเจอความสำเร็จอันยิ่งใหญ่กับตำแหน่งแชมป์โลกถึง4สมัยติดเนี่ย แต่คนเราครับเมื่อถึงเวลาที่สติมันหายไป มันฟิลขาดได้มันช็อตได้นะครับมันก็จะทำอะไรแบบที่ว่า บันดาลโทสะออกมาแบบเฮ้ย ไม่น่าทำขนาดตัวเองก็ยังคิดว่าเอ๊ะทำอะไรลงไปเนี่ยประมาณนั้นแหละ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขาเองก็ออกมายอมรับนะครับว่าข้อผิดพลาดตรงนี้จะเรียนรู้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดซ้ำในอนาคต แล้วก็ พูดถึงผลงานนะครับในตอนนี้ว่าพอใจนะ happy นะครับกับผลงานในภาพรวม ก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบาก แล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่พลิกกลับสถานการณ์ได้ อย่างช่วงเวลาที่ยากลำบากก็คือหนึ่งในเหตุการณ์ตรงนั้นแหละนะครับกับการที่ พยายามจะเอาอันดับที่มันดีที่สุด นะฮะในตอนนั้นก็ จุดเปลี่ยนมันอาจจะมาจากเรื่องของยางหรือเปล่าในตอนแรก เราอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมใส่ยางไม่เหมือนคนอื่นเขา คนอื่นเขาน่าจะเป็น soft ใช่ไหมหลัง safety car มา แต่กลายเป็นเวอร์สแตปเปนน่าจะมี hard อยู่ เหลืออยู่แค่นั้นนะ ว่าเอามาก็เรียบร้อยนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะเรียกว่า ตามแผนได้ สุดท้ายนะครับก็ไปปะทะกับรัสเซล แล้วก็ทางทีมก็คงจะกลัวนะครับว่า จะโดนบทลงโทษโดนอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ก็รีบนะฮะให้คืน พอคืนก็เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับพอได้ยินประโยคนี้ขึ้นมาเนี่ย ปรี๊ดเลย สมองก็สั่งการทันทีว่าให้ทำก็ตามสภาพที่เราได้เห็นกันไป นะครับ <clears throat> เอาล่ะฮะนี่เป็นเรื่องราวของเวอร์สแตปเปนนะครับที่มาเปิดหัวทีนี้ประเด็นต่อมาเดี๋ยวเรา พูดถึงอัลพีน ทีมสัญชาติฝรั่งเศสนะครับใน วันก่อน 2-3 วันก่อน ในโรงงานที่ฝรั่งเศสนั่นแหละไปโดน ขโมยนะครับย่องนะครับ มีขโมย2คนเป็นชาย2คนนะครับตามสื่อท้องถิ่นเขารายงานมาเนี่ยเวลาประมาณสัก 4 ทุ่ม มีขโมย2คนเข้าไป นะครับเดินดุมๆๆเข้าไปตรงเคาน์เตอร์แล้วก็ ขึ้นไปชั้นบนเพื่อที่จะไป ยังห้องทำงานของทางผู้บริหาร จะมีการเปิดประตูเปิดอะไรทิ้ง แต่นะครับมันก็มีเรื่องที่แปลกหลายจริงๆก็พอไปเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับไป สำรวจเก็บข้อมูลปรากฏว่าไม่มีอะไรสูญหายไปไม่มีอะไรเสียหายฮะเอกสารอะไรต่างๆยังอยู่ นี่เราจะมาเอาอะไรฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ อาจจะเป็นการ เรียกว่าอะไรนะคือโจรกรรมข้อมูลหรือว่าโจรกรรมอะไรที่มันเกี่ยวกับอุตสาหกรรม คือตำรวจเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเหมือนชายสองคนนี้เหมือนจะเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในพื้นที่ เหมือนมีข้อมูลเหมือนอะไรเนี่ย ยิ่งทำให้คิดลึกเข้าไปอีกเฮ้ย ถ้ามาอย่างนี้แสดงว่าเป็นคนที่ หรือจะเป็นคนในนั้น นะครับ ก็ยังไม่มีรายงานนะครับว่าจับได้ไหมแต่ก็ตอนนั้นก็ไม่มีใครอยู่ เอ๊ะไม่มีรปภ.อยู่หรือ เขาก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะครับนี่ก็แค่สงสัยเข้าไป ไม่มีรปภ.อยู่หรือยังไง คงจะมีกล้องนะฮะตำรวจเขาถึงได้มองนะครับว่าทำไมดูเหมือนมันเชี่ยวชาญอยู่เหมือนมันอะไรจังเลยอะไรอย่างเงี้ยไง อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเคยมาที่นี่มาก่อนหรือว่าคุ้นเคยกับที่นี่อยู่แล้วไหม ก็สงสัยประมาณนั้น นะครับ เอาต่อเลยนะครับพูดถึงอาพินนั่นแหละ อาพินก็ถือว่าเป็นทีมที่เรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับในที่บราซิล เพราะว่าเนิ่นนานมากฮะกว่าที่จะมีแต้มมีคะแนนกันได้เนี่ย สุดท้ายเปียร์กาสลีก็จัดให้ แม้ว่ามันจะไม่ใช่แต้มที่สูงนะครับแต่กับสภาพความเป็นไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับพวกเขา นะในปีหน้ายังคงจะใช้นักแข่ง line-up เดิมนะครับในที่สุดแล้วฟรังโก้นะฮะโคลาปินโตนะครับก็ได้ไปต่อ แม้ว่าผลงานในต่างๆเนี่ย จะ ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกยาวนานนะตอนนี้เขาเป็นนักแข่งเพียงคนเดียวนะครับที่ไม่มีคะแนนนะ เป็นคนเดียวเท่านั้นนะครับ แม้ว่าจะเป็นมวยแทนไม่ใช่มวยแทนแม้ว่าจะมารับช่วงต่อ แต่ก็รับมานานแล้วอะ ตั้งแต่สนามที่7เป็นต้นมาเนี่ยนะครับมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย แจ็คก็รับไป6ใช่ไหมครับเห็นไหม ก็ยังไม่มีแต้มอยู่ ถามว่าโอกาสใกล้เคียงมีไหมก็ยังไม่มีหรอกถ้าว่ากันตามตรงนะฮะยังไม่ได้เฉียดไปตรงนั้น แต่ก็ว่าจะเพราะอะไรก็แล้วแต่ก็สุดท้ายก็ได้รับความไว้วางใจให้ได้ไปต่อ อาพินก็ออกมายอมรับนะครับว่าความยากลำบากของพวกเขาก็คงเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ฮะ เครื่องยนต์ที่พละกำลังมันน้อยเหลือเกินอะไรอย่างนี้ไง แต่ปีหน้าเป็น ความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจเพราะว่าอาพินจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ ของ Mercedes เรโนไม่ได้อยู่ใน F1 แล้วนะครับทุกคนนะ เรโนก็ออกไป เราจะมาจับตาดูนะครับว่า เครื่องยนต์ของ Mercedes เนี่ย เห็นหลายๆคนจะบอกว่าน่าจะเป็นเครื่องที่ดีที่สุดในปีหน้าเลย นั่นหมายความว่าเราสมควรที่จะต้องดีใจล่วงหน้ากับอัลพีนหรือเปล่า ก็ไม่รู้แหละฮะแต่ก็คงน่าจะดีกว่าเรโนไหมอ่ะ จะเป็นประมาณนั้น แต่คะแนนแรกของโคลาปินโตจะมาเมื่อไหร่ก็ ต้องลุ้นอีก3สนามนี่ทันไหมหรือยังไง รวมทั้งกาสลี่กันด้วยนะครับทุกคน ก็ถือว่าเป็น ความเสียเปรียบที่เราทราบกันดีแหละนะเครื่องยนต์ของเรโนเนี่ยมันอ่อนเปรี้ยเพลียแรงเนี่ยโอ้โห หลายแรงมากเหลือเกินนะครับใน ปีเนี้ย คือถ้าเอาไปเทียบกับในที่ผ่านมาผมก็ไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดว่ามันยังไงกันแน่นะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันก็ยังได้เห็นกันบ่อยอยู่ใช่ไหมฮะเมื่อก่อนเนี่ย ในยุคของเอสเตบานโอคองเนี่ยก็ยังได้อยู่ แต่พอ ตอนนี้มันยังไงนะฮะพอมายุคของกาสลี่เนี่ย ตามจริงกาสลี่ก็มีแต้มมีอะไรนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าปีนี้มันอยู่ๆมันช็อตไปเยอะจริงๆ นะครับช็อตไปเยอะมาก เรื่องของเครื่องยนต์ก็คงเป็นส่วนสำคัญตามที่ทาง อาพีนเขาบอกกันไป นะฮะ แล้วก็ประเด็นของ Ferrari นะครับตามต่อว่าหลังจากที่ท่านประธานใหญ่นะครับคุณจอห์นเอลแคนเนี่ยนะฮะทิ้งบอม เท่าที่ดูนะฮะ แฟนๆเฟอร์รารี่เนี่ยจริงๆเนี่ย ประเมินดูเนี่ย เหมือนเขาสนับสนุนนักแข่งนะ เหมือนก็ยังคง support ชาร์ลกับท่านเซอร์อยู่นะครับแล้วรวมทั้งลุงเฟสด้วยฮะเฟลิกซ์วัสเซอร์ครับในฐานะหัวหน้าทีมอยู่ เขาจะไปเฉ่งประธานแทนนะฮะ เพราะว่าหลังจากที่ มี หลุดออกมานะครับคำพูดจาก สื่อต่างๆนะครับนำมาตีแผ่ขยายความเนี่ย ก็มีหลายๆคนที่วิพากษ์วิจารณ์นะบางคนก็วิพากษ์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาเลยอย่างเงี้ย แล้วแฟนๆเฟอร์รารี่ก็เอาด้วยนะครับก็เลยแบบ โอเคล่ะรู้สึกว่าจะ เห็นใจ นักแข่งเห็นใจคนที่เขาทำงานอยู่หน้างานจริงๆมากกว่าจะเป็น เห็นดีเห็นงามกับคำพูดคำจาของประธานเฟอร์รารี่ เป็นซะอย่างนั้น เพราะว่า สัญญาของเลอแคลร์กับของนัสเซอร์ก็น่าสนใจนะฮะเข้าใจว่าน่าจะมี เงื่อนไขคล้ายๆกันฮะ เหมือนประมาณว่าอาจจะไปต่อได้ด้วยผลงานถ้าจะไปต่อ สัญญานี่จะหมดในปลายปีหน้านะฮะ นั่นหมายความว่ายังไงก็ต้องอยู่ใน 2026 ทั้งคู่แล้วใช่ไหมล่ะปีหน้าเนี่ย หลังจากนั้นก็ อาจจะมีเงื่อนไขนะครับที่ไม่ได้ไปต่ออาจจะเป็นเรื่องของผลงาน ในส่วนหนึ่ง และใครเองก็ได้ มีข่าวลือนะครับมีข่าวลือเรื่องของจะย้ายทีมจะเปลี่ยนค่ายนี่ก็อยู่ตลอดแหละ แม้เจ้าตัวจะยังคงยืนยันในความภักดีของตัวเองนะครับต่อเฟอร์รารี่ก็ตาม ในขณะที่ท่านเซอร์เองเนี่ยก็ ยังเดายากนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้ายังแข่งขันไม่ได้เนี่ยนะ แล้วก็ประเด็นต่อมานะครับขอคุยเรื่องของคิมิอันโตเนลลี่นะครับปิดท้ายแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับในฤดูกาลนี้เกิดขึ้นที่ บราซิล ต้นสังกัดก็ออกมาชื่นชมฮะว่า นี่คือผลของการทำงานอย่างหนักนะครับอย่างเป็นขั้นเป็นตอนโดยเฉพาะจากตั้งแต่ยุโรปมาเนี่ย แล้วมันก็มาสำเร็จผลตรงนี้ นะฮะ แม้ว่าจริงอยู่ครับว่าอันโตเนลลี่เองจะมีฤดูกาลที่ขึ้นลงขึ้นลงตลอดเลยนะกราฟนี่ไม่ค่อยนิ่งเลย แต่อย่างน้อยในตอนนี้นะครับในวันที่คู่แข่ง คนสำคัญอย่างท่านเซอร์นะครับเฟอร์รารี่เนี่ย พลาดไม่มีแต้มเลยในขณะที่เขายืนโพเดียมคู่ยืนโพเดียมทั้ง2วัน เลยทำให้ตอนนี้ไล่ท่านเซอร์ไปเนี่ยแค่26แต้ม ดังนั้นนะครับเส้นทางเปิดกว้างนะครับในการขึ้นไปลุ้น top 6กับเฟอร์รารี่นะ เปิดกว้างครับแต่ในขณะที่คนที่ไล่มาก็คืออเล็กซานเดอร์อัลบอนเนี่ยคันที่8เนี่ยอันนี้ไกลฮะไม่น่าจะมีผลอะไรแล้วล่ะ ดังนั้นก็จะบอกว่าเฮ้ยอันโตเนลลี่ไม่ โอกาสจะไล่ แฮมิลตันเนี่ยไม่เข้าเนี่ยมันก็ยังไม่ปิดตายนะฮะจะบอกให้เพราะว่าตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าฟอร์มกำลังมา ถ้ายังได้ตามต่อความสำเร็จนี้ได้ก็ไม่แน่เหมือนกันเอาล่ะผมคงจะต้องรีบไปทำภารกิจ MotoGP นะครับตอนนี้น่าจะลงสนามกันไปแล้วนะฮะก็มีเรื่องมาเล่ามาคุยไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่นักอากาศเย็นแล้วครับบ้านผมฮะวันนี้นะครับพอฝนหายไปตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้ก็เริ่มเย็นลงมารอบดึกอาจจะเย็นกว่านี้ยังไงอากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับใครอยากไปชม MotoGP ก็สโปทีวี2นะครับแล้วก็ TNT Sport 2นะครับจะเจอกับทุกคนได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ